นี่ครับมันมาแล้วครับ เห็ดผึ้งขาคน เห็ดผึ้งหวานก็ได้ครับพี่น้อง สิบกว่าดอกครับพี่น้องมูนเดี๋ยวบ่าวน้อยขอตัดขาก่อนเข้าหนึ่งครับ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวน้อยก็พาพี่น้องเข้ามาป่าคือเก่าแล้วครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ฝนตกยามเช้าๆอีกคือเก่าครับพี่น้อง ป่าก็เปียกครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้ทุกคนครับพี่น้องที่เข้ามารับชมช่องบ่าวน้อยครับพี่น้องแล้วก็กดติดตามให้บ่าวน้อยครับ ไปครับพี่น้องบ่เอาหลายเข้าป่าเลยครับพี่น้องไปไปลุ้นเบิ่งด้วยกันว่าสิมานบ่มื้อนี้ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศกับไม้เก่าครับพี่น้องไม้เก่าที่บ่าวน้อยมามื้อวาน แถวๆนี้แหละครับพี่น้องแต่ว่าก็ มีคนเพิ่นออกไปแล้วครับพี่น้องเพิ่นมาแย่งครับเมื่อคืนบ่าวน้อยบ่ได้มา เพราะว่าฝนตก นี่ครับ โอ้เห็ดขาลายก็ใหญ่เร็วเลยครับพี่น้องเพิ่นถือฝนครับพี่น้องเมื่อวานบ่าวน้อย เก็บไปดอกใหญ่ๆเพิ่นเนาะ มื้อนี้ก็ ดอกน้อยครับนี่ครับ เก็บครับ นี่ครับดอกหนึ่งครับ เก็บ เก็บครับพี่น้องนี่ครับ ขาลายครับพี่น้อง นี่ครับเห็ดขาลายอีกแล้ว ขาลายเก็บ มื้อนี้สิได้หมานบ่เนาะครับพี่น้องหมานหลายๆบ่ เพราะว่าหลังจากบ่าวน้อยลงคลิปไปก็ มีคนเข้าป่าครับพี่น้อง นี่แหละเนาะครับพี่น้องอาชีพ YouTube ครับ หาเพื่อได้ ให้พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งครับเพิ่นก็ได้เข้าป่าหาอยู่หากินครับส่ำนี้ก็ดีใจแล้วล่ะครับพี่น้อง บ่เป็นหยังครับนี่ครับ ก็สิหมานคือเก่าล่ะครับคนสิหมาน ไปหามื้ออีกครับ นี่ครับ ที่หน่อยเพิ่นหลายอยู่ครับพี่น้อง เก็บ ดอกงามๆอยู่ครับ ครับ นี่ครับดอกหนึ่งครับเห็ดขาลาย นี่ครับ เก็บครับ ครับพี่น้องหามืออีก นี่ครับดอกหนึ่งครับเก็บ เก็บครับดอกสวยๆครับ นี่ครับดอกหนึ่งครับ เก็บ นี่ครับเห็ดขาลายนะครับเก็บ เก็บครับ ครับพี่น้อง เก็บ บรรยากาศก็ยามเช้าๆนี่เด้อครับพี่น้อง ยังมืดอยู่ครับกล้องก็ยังบ่ทัน ชัดปานใดเนาะครับยังมืดอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ จุดนี้มีสามดอกครับ ครับพี่น้อง มันหมานอยู่หรอกครับพี่น้องครับเก็บครับ นี่ครับพี่น้อง เห็ดก็ใหญ่เร็วอยู่ครับพี่น้องแต่ว่า บ่ทันถือว่าใหญ่แรงครับพี่น้องถ้าปล่อยให้รอบานก็คงจะ ได้อยู่ครับนี่ครับ มันหมานอยู่ครับพี่น้องเอ้า เก็บไปเรื่อยๆแล้วครับ นี่ครับพี่น้องดอกหนึงอีกแล้ว เก็บครับ ครับพี่น้อง ดอกอ้วนๆงามๆเลยครับงวดนี้ครับพี่น้องแต่ว่าก็ บ่ถือว่าหนาคือสุเทือเนาะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องอีกดอกหนึง ดอกงามๆเลยครับ แนมบ่เห็นครับพี่น้อง ยามเช้าๆอยู่ นี่ครับพี่น้องเห็ดผึ้งตองครับ ดอกงามครับพี่น้องเก็บ ครับ นี่ครับพี่น้องเมื่อวานย่างใกล้ไปใกล้มากอะ บ่เห็นครับพี่น้องเพิ่นก็ได้ไง นี่นะครับพี่น้องหาเห็ดบ่แม่นสิหาเบิดได้ง่ายๆหรอกครับ แต่ละคนครับพี่น้องต่อให้คนเขาหลายส่ำใดก็หมานอยู่คือเก่าแต่มันสิหมานครับ ว่ามันก็สิบังงาใหม่แหน่ย่างใกล้แหน่ครับ แต่ครับไปหามื้อนี้กันอีกครับ นี่ครับพี่น้องเห็ดผึ้งตอง ผึ้งตองก็โอ้ยจะแม่นดอกน้อย นี่ครับ พี่น้อง แต่เก็บเอาแบบเก่าคือมื้อวานนี่แหละครับพี่น้อง ดอกใหญ่ๆครับไปครับ นี่ครับพี่น้องเกียร์ถือกระล้มล้มครับ โอ้นี่หมู่หนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ ดอกคนหน่อยเลยครับมีดบ่หูจักสิไปปาดถือไส ครับพี่น้องมาหน่อยก็เลย ใส่มือก่อน นี่ระมัดระวังนะครับพี่น้อง ว่าสิถุงใส่ถุงซื้อถุงมือมาใส่อยู่ครับพี่น้อง เพราะว่าบ่าวน้อยมักใส่มือ ในการหาครับนี่ครับ จุ่มหนึ่งครับพี่น้องงามๆเลย ไปครับหามื้อนี้กันอีก พี่น้อง ผึ้งตองตองแดงครับ หมู่หนึ่งครับพี่น้องจุ่มหนึ่ง ครับ เก็บนี่ครับพี่น้องผึ้งตอง ยังได้บ้านอยู่ครับ นี่ครับ ดอกคูครับพี่น้องดอกงามๆครับ ไปครับพี่น้องหานี่กัน นี่ครับพี่น้องดอกหนึ่ง ครับเก็บครับ ครับพี่น้อง ผึ้งตองแดงครับ ดอกนี้ครับพี่น้อง หวานครับประมาณ ผึ้งหวานดูนี่ นี่ครับพี่น้อง ดอกหน่อยเพิ่นครับ หวานครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง
เขามานี่ล่ะ
จังซี่แหละครับความสุขครับ หลังจากลงคลิปไปเพิ่นก็เข้ามาหากันครับพี่น้องนี่ กดติดตามไว้ได้ครับพี่น้องที่เขามารับชมคลิป ช่องบ่าวน้อยก็กดติดตามให้บ่าวน้อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับพี่น้อง
ก็ยังว่าตาดีแฮง
นี่ครับพี่น้อง
ยังยังงงบ่ได้ก็
นี่ครับ
ไปสอนน้องเพิ่น
มันหมานอยู่ครับมื้อนี้ นี่ครับ ที่กำลังออกงามๆเลยครับพี่น้อง
ตาดีแฮง
นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องอีกอยู่ พออยู่ครับสองดอกครับ นี่ครับ
ขนาดฟ้าก็ส่องหันไปยังบ่เห็นเอา
นี่ครับพี่น้องสามสี่ดอกอยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง มันหมานอยู่ครับพี่น้องเห็ดผึ้งตองแดงครับขาวจั๊วเลยครับ นี่ครับพี่น้อง มองหันเกิด <laughs> การตะลุมบอลเก็บเห็ดกันครับพี่น้อง นี่ พวกปลาพวกนั้นเพิ่นเขามาเก็บนะครับพี่น้อง ก็พอครับ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศม่วนๆจังซี่ล่ะ นี่ครับดอกหนึ่งครับพี่น้องจะอยู่หกๆแล้วครับ ผึ้งหวาน นี่ครับ นี่เนาะครับพี่น้อง นี่ดอกนี้ อาบุกไปบนมากระไดอยู่ครับพี่น้องนี่ ดอกงามๆอยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง ดอกตุ้มูอยู่ครับ นี่ครับดอกงามๆเลยครับพี่น้องเห็ดผึ้งหวานนะครับ พี่น้องไปไปหามือนี้กันอีก นี่ครับพี่น้องดีดีเลย นี่ครับ งามเลยครับไป หามืออีก นี่ครับพี่น้อง มานี่ครับ ดอกเห็ดผึ้งหวานงามๆครับพี่น้อง นี่ครับ มันเลยครับ ไปครับพี่น้องหามือนี้กันอีก นี่ครับพี่น้อง หวานสองดอก ครับ ไปครับพี่น้องหามืออีก นี่ครับพี่น้อง ดอกนึง นี่อีกดอกนึงครับพี่น้องขออนุญาตใส่มือแล้ว นี่ครับ
โอ้ย
พี่น้อง
ผึ้งขาขน
นี่
เห็ดผึ้งตองขาขน
ผึ้งหวาน
ผึ้งขาขนผึ้งหวานเลย
นี่ครับพี่น้องดอกหนึง โอ้หัก นี่ครับพี่น้อง มันมันอยู่ครับ ไปครับไปหาเบิ่งในกันอีก นี่ครับพี่น้อง ดอกคู่ครับ แฝดสาม นี่ครับมันมาแล้วครับ เห็ดผึ่งขาคน เห็ดผึ่งหวานกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเห็นมาลองร้อยก้านเพิ่นเคลียร์ไปครับ แป้นเติร์ดครับพี่น้อง มาหน่อยมากว่าท่านเพิ่นท่านเพิ่นดอกสองดอกโอ้ สามดอกอยู่ครับคุณครับ นี่ครับพี่น้อง เก็บครับ เดี๋ยวบ่าหน่อยตัดขาไปก่อน นี่ครับ เฮ็ดพลอยครับครับพี่น้องถือฝน ห้อยเพิ่นเก็บเอาไปเบิด ก่อนบ่าวหน่อย บ่าวหน่อยมาบ่ทันเพิ่นอีกแล้ว ครับ นี่ครับพี่น้องจงไว้ให้สามดอก <laughs> นี่ครับ ผึ่งขาขนก็ได้ครับผึ่งหวานก็ได้ ต่างกันครับพี่น้อง นี่ครับ มันหมานอยู่ครับพี่น้องเพิ่นจงไว้ให้ นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็จะเก็บห่างๆนะครับคนหลายแห่งครับพี่น้อง ผึ้งตองครับ ไปครับพี่น้องไปหามื้อนี้กันอีก
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นี่ครับพี่น้อง มาหน่อยเคลียร์ถือครับ ครับครับเห็ดผึ้งขาขนครับพี่น้อง หรือว่าเห็ดผึ้งหวานเฮานะครับพี่น้องนี่ ใส่มือเลยครับช่วงนี้ครับเดี๋ยวบ่าหน่อยปาดขาที่หลังครับ นี่เก็บกันครับพี่น้องมือ หมูนี่หมูใหญ่เติบเลยครับ โอ้พลอยแห้งครับ บ่าหน่อยเก็บไว้ก่อน ครับ พี่น้องเอ้ยมือนี้ คนหลายแห้งครับพี่น้อง แต่ก็ยังหมานอยู่ครับ บางคนเพิ่นกับหมานเพิ่นก็ได้หลายครับครับพี่น้อง นี่ หมูนี่งามๆอยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าหน่อยเอาให้เบิ่ง นี่ครับพี่น้อง หมูนี่บ่าหน่อยได้ นี่ครับ สิบกว่าดอกครับพี่น้องหมูนี่เดี๋ยวบ่าหน่อยขอตัดขาก่อนเข้าหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้อง หมูนี่ประมาณอยู่ครับ นี่บ่าหน่อยก็ได้หลายแล้วครับมีแต่ดอกงามครับพี่น้องนี่ มื้อนี้มีแต่เห็ดดอกงามเลยครับพี่น้องเห็ดผึ้งขาคนหรือว่าเห็ดผึ้งหวานแล้วครับพี่น้อง ก็ได้มีแต่ดอกงามครับ ไปครับพี่น้องไปหาเบิ่งกันอีก นี่ครับพี่น้อง เห็ดขาลายทั้งพี่ บ่าวน้อยย้อนกลับมาหา เห็ดขาลายครับพี่น้อง ต้องผุนคนหลายครับ เห็ดผึ้งตองก็มีแต่ดอกงามอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าก้นมันก็เข้าหลายนะครับพี่น้องบ่าวน้อยก็เลย ยับย้ายออกมาหาทั้งพี่บ้างครับพี่น้อง มาเจอเห็ดขาลายแล้วครับพี่น้องไปไปหาลุ้นมันนี้กันอีกมันสิผ่านบ่ ครับพี่น้อง เริ่มสายๆแล้วครับพี่น้องบ่าวน้อยมาหาเลย มาพอเห็ดผึ้งตองครับ ผึ้งตองเหลืองครับตัวนี้ นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้คนหลายอยู่ครับพี่น้องเพิ่นให้ความร่วมมือดีอยู่ หลังจากบ่าวน้อย ปล่อยคลิปออกไปคนเข้าป่าเต็มเลยครับพี่น้อง เอาล่ะครับพี่น้องหาอยู่หากินกันไปครับ บ่าวน้อยเห็นพี่น้องเพิ่นได้ เบิ่งข่าวสารจากบ่าวน้อยเพิ่นว่า เพิ่นก็เข้าป่าหาอยู่หากินได้เพิ่นก็ ดีแล้วล่ะครับหมานไผหมานมันครับพี่น้องนี่ ส่วนตัวบ่าวน้อยก็ยังคงได้เก็บอยู่ครับ ไปครับพี่น้องไปหามื้อนี้กันอีก นี่ครับพี่น้องบ่าวน้อยปลูกไว้อยู่นี่ก็บ่ใหญ่คือเก่าครับ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ดอกจะบ่ใหญ่เลย แต่เด็กไม่เกียถือเพิ่นก็บ่ใหญ่ครับพี่น้อง ดอกน้อยๆอยู่ครับเห็ดผึ้งตอง แดงครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องไปเบิ่งนี่กันว่ามันสิมีบ่ นี่ครับพี่น้อง เห็ดผึ้งตองครับดอกงามๆครับ แต่ว่าบ่มีหมู่ครับพี่น้องนี่ดอกเดียว ครับ แดดก็เริ่มออกแล้วครับพี่น้องเริ่มสายแล้ว นี่ครับพี่น้องเห็ด ขาลายเห็ดผึ้งหวายคือเก่าครับพี่น้อง พอดอกเดียวครับทั้งนี้บ่มีหมู่ครับ นี่ครับพี่น้องเห็ดผึ้งตองดอกนี้โอ้ยงามครับ นี่ครับพี่น้องดอกงามเลยครับ พอหน่อยนั่งใต้เห็ดขาลายครับพี่น้อง พอหน่อยรีวกกลับมาเนี่ยเบิ่งเห็นทำครับนี่ครับ เพ่งเลี่ยงแต่เห็ดอื่น เห็ดขาลายครับพี่น้องก็มองข้ามเห็ดครับ หาเบิ่งดีๆครับพี่น้องกับหมานอยู่ครับมื้อนี้ นี่ครับพี่น้องเห็ดขาลายดอก งามงามอยู่ครับ ที่ส่วนที่เบาหน่อยหานี่เป็นป่าห่างๆพี่น้อง นี่ครับพี่น้องคนก็ตกข้างป่าพุ่นก็มีคนห้องเต็มป่าอยู่ครับพี่น้อง นี่มาหน่อยได้หนีออกมาครับพี่น้อง แต่มันหมานอยู่ครับมาทั้งพี่ก็พอได้เก็บอยู่ครับพี่น้องไป ไปเบิ่งอีกพี่น้องสองดอกอยู่นี่ นี่ครับ หกนะครับเขาบ่ได้ มีดเขาบ่ได้โอ้หาก่อนเนาะ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ พี่น้องใส่มือเลย ใส่มีดบ่ได้ครับเพิ่นถือฝนครับพี่น้องเพิ่นพลอยครับ นี่ครับพี่น้องเห็ดผึ้งตองงามๆครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับ มาหน่อยเก็บก่อน แผ่นกล่องไว้บ่ได้ นี่ครับดอกนึง เดี๋ยวมาหน่อยเก็บอีกก่อน ครับ ดอกครับพี่น้อง ไปครับหาเบิ่งด้วยกันอีกครับ นี่พี่น้อง โอ้ยออกดอกเดียวอยู่ในในลึกๆคนครับพี่น้องใส่มือ ออกดูลึกๆครับพี่เดียวพี่น้อง ดอกเดียวอู้บ่าวน้อยนี่ครับพี่น้องช่วงหลังกับมาเพาะเคยอยู่ เห็ดลังแหล่ครับพี่น้องหรือว่าเห็ดหน้าแหล่นะครับนี่ช่วงหลังครับพี่น้อง บ่าวน้อยว่าสิพ่อแล้วครับเดี๋ยวบ่าวน้อยสิออกแล้วครับพี่น้องช่วงสุดท้ายแล้วครับ นี่ครับพี่น้องเห็ดที่ใดครับ ครึ่งกระตาครับก็งามอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้เห็ดมีแต่งามๆเลยครับพี่น้องเนาะ ตามที่ในคลิปครับพี่น้องไป ช่วงสุดท้ายเราบ่าวน้อยขอฝากนำแน่ครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องช่วงสุดท้ายเราบ่าวน้อยก็ขอฝากนำแน่ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวน้อยนะครับพี่น้องเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับ ช่วงสุดท้ายบ่าวน้อยก็สิขอขอบคุณครับ เอฟ ซี สุผู้ทุกคนครับที่เข้ามารับชมช่องบ่าวน้อยแล้วก็ยังบ่ทันได้เป็น เอฟ ซี บ่าวน้อยครับขอขอบคุณหลายๆครับซอยกดติดตามให้บ่าวน้อยนำนะครับ ส่วนคลิปหน้ากดติดตามไว้ครับพี่น้องเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปต่อไปครับพี่น้อง เอาละครับสำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยสิขอจบไปเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ